ทุกคนดอกไม้สวยมากๆครับ ผมไม่เคยเห็นดอกไม้แบบนี้ครับอันนี้ชื่ออะไรครับ อ๋อสวยมากๆครับ ผมอาจจะพรุ่งนี้ผม ทำอาหารไทยครับ ราดหน้าครับราดหน้า ผมดูทำอาหารราดหน้าสะใภ้เกาหลี อาจจะ3 ครั้ง 4 ครั้งครับผมดูอีกครับแล้วก็ผมเตรียมวัตถุดิบครับ ผมคิดว่าตอนนี้ร้อนกว่าประเทศไทยครับร้อนมากๆครับผมคิดว่าฝนตกเสร็จแล้วครับ อันนี้ดอกไม้สวยมากๆครับ นี่กรุงโซลครับอันนี้ bus stop ครับ อันนี้ถนนเกาหลีครับ ทุกคนวันนี้ผมมาอีมาร์ทครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมทำอาหารไทยครับราดหน้าทะเลครับ ผมต้องซื้อ เส้นใหญ่แล้วก็ผักหลายๆครับแล้วก็กุ้งปลาหมึกครับ ทุกคนผมไม่แน่ครับอันนี้ราดหน้า เส้นใหญ่ๆอันนี้ถูกไหมครับอันนี้รูปภาพน่าจะ ราดหน้าครับเกาหลีอีมาร์ทแบบนี้ครับน่าจะบิ๊กซีครับบิ๊กซี ผมซื้ออันนี้ครับ150 บาทครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับกะหล่ำดอกครับใหญ่มากๆครับ อันนี้ผักคะน้าครับ อันนี้ asparagus ครับ ประมาณ170 บาทครับ สวัสดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ ตอนนี้เกาหลีฤดูร้อนมากๆครับอาจจะร้อนกว่าประเทศไทยครับ วันนี้ผมอยากจะทำอาหารไทยครับราดหน้าทะเลครับ ผมดูยูทูบเบอร์สะใภ้เกาหลีหลายๆครั้งครับวันนี้ผมพยายามทำให้อร่อยอร่อยครับ เดี๋ยวผมจะทำครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเตรียมวัตถุดิบครับเส้นใหญ่เส้นใหญ่ครับเส้นใหญ่อันนี้ ถูกไม่ถูกไม่แน่ครับวันนี้ผมเตรียมวัตถุดิบแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมล้างวัตถุดิบแล้วก็หั่นครับวิธีทำราดหน้าทะเลครับอันนี้ผมทำตามสะใภ้เกาหลีเหมือนกันครับผมเคียนครับ อันนี้ผักคะน้าครับ ผมหั่นครับ อันนี้กะหล่ำดอกครับกะหล่ำดอก แล้วก็แครอทครับภรรยาช่วยผมครับแบบนี้ครับ แล้วก็ผักกาดขาวครับ อันนี้เล็กๆ อันนี้หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งครับ แล้วก็เห็ดครับ อันนี้พอแล้วครับ แล้วก็กระเทียมครับ อันนี้ก็ใส่นิดหน่อยครับสีสวยครับเมื่อวานผมคิดว่าอันนี้ก็กะหล่ำดอกผมสับสนครับทานปลาหมึกครับ ภรรยาช่วยครับ 미끄럽다ภาษาไทยผมพจนานุกรมครับ เลื่อน เลื่อนเลื่อนครับเลื่อนตอนนี้ภรรยากำลังช่วยผมครับ เก่งมาก <laughs> ภรรยาเก่งมากครับผมลวกเส้นใหญ่ครับ ผมแช่น้ำก่อนครับ ไม่แน่ครับสำหรับ ราดหน้าครับ ผมคิดว่าจะสุกแล้วครับสะใภ้ ลวกไม่นานผมคิดว่าครับอาจจะสุกแล้วครับ อันนี้ล้างครับ อันนี้ราดหน้าได้ไหมครับ เรียบร้อยครับ น้ำมันโอครับ อันนี้ แม่ ทำหน้าแล้วก็ ส่งให้ผมครับอันนี้ดีมากๆครับธรรมชาติครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลครับภรรยาช่วยผมครับ น้ำตาลครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ พอแล้วครับ สะใภ้แบบนี้ครับ
주물 좀 하지 말아요.
ถ้าเข้มไม่ได้ สีดำแล้วครับ น้ำมันพืชครับ กระเทียมครับ เต้าเจี้ยวครับ พอแล้วครับ แล้วก็ถ้าแข็งแข็งแข็งก็หมดใส่ก่อนครับแข็งแข็งใส่ก่อน น้ำนิดหน่อยครับใส่เร็วๆ ภรรยาเร็วๆอันนี้ใหญ่เกินไปครับเราชีถั่วเหลืองน้ำปลา น้ำปลาชีน้ำปลาซอสหอยนางรมน้ำตาล อันนี้ใหญ่เกินไปครับ แล้วก็ใส่เห็ดครับ ผักกาดขาวครับ ใส่อันนี้ครับ asparagus ครับก็ใส่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งครับ อันนี้ซอสถั่วเหลืองครับ ถ้าเข้มไม่ได้ไม่เข้มดีกว่าปลาครับ ซอสหอยนางรมครับ เร็วครับ เข้มแล้วก็น้ำตาลครับ ใส่น้ำครับ น้ำมันพืชครับ ผัดเส้นใหญ่ครับ ใหญ่ครับ แข็งผมคิดว่าเส้นอันนี้ก็แข็งครับ พักนานครับผมคิดว่าอะไรครับขอให้ช่วยครับ ตอนนี้ช่วยผมครับแป้งมันก็ใส่น้ำแล้วก็
얼마나?
เตรียมครับกำลังช่วยผมครับ เพราะว่ายุ่งครับ ผมชิมครับ โอ้เข้มนิดหน่อยครับผมใส่อันนี้ครับแป้งมันครับ ผมชอบเหนียวครับเหนียวเหนียวเข้มผมใส่เยอะครับอันนี้เหนียวเหนียวครับ น่ากินมากๆครับเป็นห่วงถ้าเข้มเป็นอย่างไรครับเรียบร้อยครับโอ้뜨거워โอ้ผมใส่จานครับ
집게로 해.
อันนี้พอครับดูครับแต่หอมแล้วก็น่ากินมากๆครับ แล้วก็ครับ น่ากินมากๆน่ากินมากๆครับ โอ้สวยสวย
좋아, 좋아. น่ากิน
โอเคสวยมาก เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ กินราดหน้าทะเลครับ <laughs> น่ากินมากไหม
น่ากิน
ใส่พริกป่นก่อนครับ ภรรยาวันนี้ภรรยาช่วยผมมากๆครับ
ร้อน
อากาศร้อนมากๆครับ ใส่อันนี้
아,
พริก
아, 뜨거. 그만큼.
ใส่ พริก
아, 조금만, 조금만.
ถ้าเข้ม ผมเป็นห่วงถ้าเข้มเป็นอย่างไรบ้างครับ อันนี้น้ำส้มสายชูครับ คือสะใภ้เกาหลี ครอบครัวเขาใส่อันนี้ครับน้ำส้มสายชู
이게 이거 버무려서 먹어야 되는 거야?
ผมคิดว่าเหนียวเกินไปครับแต่ผมชอบ เป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
음,
อร่อย
맛있어.
เขาบอกว่าอร่อยครับแซ่บแซ่บ ผมก็ชิมครับ อร่อยมากครับแซ่บแซ่บ
맛있 다.
ตกใจครับตกใจ
좀 짠 거 아니야?
แต่เค็มนิดเค็มนิดหน่อยแต่อร่อยมากๆครับ เขาไม่ใส่น้ำส้มสายชูครับ
아, 이 맛이 생각이 나네.
อะไรอ่ะ เขาบอกว่าคิดถึง ประเทศไทย ผมคิดว่านี่ค่อนข้างสำเร็จประสบความสำเร็จครับค่อนข้าง
너무 매워.
อยู่ดีกว่า อร่อยมากๆครับ อร่อยมากๆครับ ถ้าแบบนี้ ร้านอาหารไทยได้ครับ ภรรยากินเร็วๆครับแบบนี้ เพราะว่าอร่อย อร่อยไหม
อร่อย
ภรรยาก็ต้องเรียนภาษาไทยครับจากวันนี้ ทุกคนปกติร้านอาหารไทยในเกาหลีครับร้านหน้าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ปกติ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดไทยข้าวผัดร้านหน้าอะไรอะไรผมไม่เคยเห็นครับ
란나 해갖고 팔아.
เขาบอกว่าเปิดอาหารไทยร้านหน้าครับร้านหน้าอร่อยมากๆครับ ทุกคนวันนี้อร่อยมากๆครับผมไม่เคยกินแบบนี้อร่อย ไม่เคยกินครับ
아, 먹고 하지.
อร่อยไหม
อร่อย 아, 나 이빨에 뭐 꼈어, 안 돼.
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆค่ะ
แซ่บแซ่บ
셉이 뭐야?
แซ่บตัว맛있다 요 이산 사투리 แซ่บแซ่บ
어, 셉셉.
แซ่บแซ่บครับ
셉 셉 ค่ะ. 음.
วันนี้ อร่อยมากๆอิ่มเร็วมากๆครับทุกคนขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ครับ